สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราอยู่ที่หาดสวนสนจังหวัดระยอง ก็เป็นทะเลที่หนึ่งที่ มีบรรยากาศเงียบเหงาสำหรับตัวผม บางคนมาทะเลก็มีความสุข บางคนมาทะเลก็มีความเศร้า ผมมาทะเลก็ มักจะมีความเศร้ากับทะเล ทะเลในมองผมก็มักจะเศร้าๆทำให้ผมนึกถึงความหลัง
นี่นะกระเป๋าโคตร
มานั่งซึมซับบรรยากาศเงียบๆ ฟังเสียงลม ฟังเสียงคลื่น ที่พัดเข้าใส่ชายหาด ทำให้เรานึกถึงเรื่องราวเก่าๆ บรรยากาศเก่าๆ วันเวลาเก่าๆที่เราเคยมีความสุข เคยมีความทุกข์ เคยมีความเศร้า แต่สำหรับบางคนถ้ามองไปข้างหลังก็มีเพื่อนๆที่สนุกสนาน
กระเป๋าตังค์อยู่ข้างหลังเป็นแสนเลยนะ
เฮฮา
นะ
ก็ความสุขของเขาในมุมมองของเขาที่ เขามีความสุขกับทะเล แต่ ก็อย่างที่บอกเราก็มองได้สองสองมุม ก็บางครั้งก็มีความสุขบางครั้งก็มีความเศร้า ชีวิตก็ปะปนกันไปด้วยความสุขและความเศร้า ทำให้ชีวิตมีรสชาติ อืม